เขื่อนขุนด่าน ปราการชล จังหวัดนครนายก สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องกินเที่ยวไปเรื่อยวันนี้วันหยุด อากาศร้อน ขี่รถมาเล่น ที่เขื่อน เขื่อนเขื่อนอะไรนะตากล้อง
เขื่อนขุนด่าน
โอ้เขื่อนขุนด่านที่นครนายก อากาศร้อนแวะกิน ส้มตำไก่ย่างข้างทางอ่ะลองดู ว่าจะอร่อยไหมเพิ่งสั่งไป นะก่อนจะไปกินกันก็อย่าลืมนะ กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเหมือนเดิม อ้าวเดี๋ยว เรารอตอนที่อาหารมาเลยแล้วกัน ได้ อ่าครับนี่ไอที่สั่งไปช่วงบ่ายๆส้มตำ เผ็ดๆกับไก่ย่างสักตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาลองกันดู ว่ารสชาติส้มตำ เดี๋ยวนี้ จะเป็นยังไงนะ จะเหมือนตำกินเองที่บ้านหรือเปล่า เสียงคงจะเบานะไม่ได้เอาไมค์มา หวานนำ ไม่เผ็ดเท่าไหร่ ไก่ย่าง อุ่นร้อนๆ อืม ไก่ย่างนุ่มดี อันนี้อยู่เส้นที่จะไปน้ำตก สาริกา จาก ทางแยกโรงเรียน ในร้อยอ่ะ โรงเรียนในร้อยปทุมจอมเกล้าเราจะไปน้ำตก สาริกา ไปด่านเอ้ยไปเขื่อนเขื่อนขุนด่าน นี่อยู่ระหว่างทาง ลืมสั่ง ว่าไม่ใส่น้ำตาลส้มตำหวานเลย เป็นเส้นทางท่องเที่ยวนะก็จะมีเสียงรถ เยอะๆทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ เราอยู่ในเส้นทางท่องเที่ยว เสียงรถยนต์ก็จะเยอะหน่อย ส่วนอีกอันนึงก็อะไรอะสั่งอะไรไป
ต้มยำ ยำกุ้ง
อ๋อต้มยำกุ้งเดี๋ยวรอต้มยำกุ้งอีก เป็นถ้วยหรือเป็นหม้อไหมล่ะ
บอกเขาใส่น้ำยาใส่น้ำตาล
เออ หวานเลย
หวาน มาก
มามาก่อนที่จะลงมือ กินกันก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ มาเดี๋ยวมากินกัน มันก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกสั่งอย่างสองอย่างเอง
ลองอยากลองดู
อ่ะนี่ต้มยำกุ้งมาถึงแล้วต้มยำกุ้งมามาดูกัน โอ้ย
กุ้งตัวใหญ่
โอ้ อากาศร้อนๆกินอาหารร้อนๆ โอเคโอเค กุ้งใหญ่ไหมตากล้อง
ใหญ่ใหญ่
เนี่ยเนี่ย ไอ้กุ้งไซส์ไอ้ กิโลละห้าร้อยไหม อ่ะกุ้งใหญ่นะ โอเคโอเคสีสัน สวยดีน่ากินนะ น่าทานเดี๋ยวขอชิมสัก มันร้อนนะ บูวามไม่ได้ตัวเนี้ย ปากถึงกับพังอ่ะ อืม โอเคนะโอเคต้มยำกุ้งโอเค เรามากินกัน มาเดี๋ยว มาลองนี่อันนี้เป็นส้มตำกุ้งสดนะครับเนี่ย กุ้ง กินไปแล้วล่ะมันดี อืมนี่ไก่ ไก่ย่าง ไก่ย่างอ่ะต้องกินกับตัวนี้เลยนี่ ปูปลาร้าปูปลาร้า ส้มตำปูปลาร้า เผ็ดเปรี้ยว กินกับไก่ อืม คำโตๆคำโตๆ อืม ต้มยำ เรียกกุ้ง ใหญ่ใหญ่ เออ เราสายกิน อืม เนี่ยนี่นะ อืม โอ้ ร้อนเผ็ด มัน ร้อนเผ็ดมันเลยตัวเนี้ย มันเป็นเพียงการแสดงนะไม่ใช่ว่าไม่มีมารยาท <laughs> มันเป็นการแสดง อ่ะ เดี๋ยว พอกินต่อกัน ยังไม่ได้ชิมน้ำจิ้มไก่เลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองกัน ว่า ว่ารสชาติน้ำจิ้มไก่เป็นไงน้ำจิ้มไก่ อืม มีแต่รสชาติเปรี้ยวอะ เปรี้ยวน้ำมะขาม ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ คนที่ไม่ชอบเผ็ดอาจจะชอบอะ น้ำจิ้มออกเปรี้ยวๆนิดนึง ไม่ค่อยหวาน หวานไม่มาก เปรี้ยวนำ ไม่ค่อยเผ็ด อืม แต่น้ำจิ้มไอ้เนี่ยปูปลาร้าเนี่ย
พูดแป๊บนึงเลย
เนี่ยไก่กับปูปลาร้าอืม อืม แซ่บ ส้มตำปูปลาร้า นี่ต้มยำกุ้งกุ้งตัวโตๆ มาปิดท้ายส่งคลิป ด้วยกุ้ง โอ้ยมัน มันกุ้งมันกุ้ง อืม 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 กุ้งกุ้งแกะกุ้ง <coughs> นี่ เนาะอย่าลืมนะครับอย่าลืม กดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วย ช่องกินเที่ยวไปเรื่อย วันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อ่ะ กินเที่ยวไปเรื่อย channel สวัสดีครับ